สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นม.5 ที่เรียนกับครูแป้งทุกคนเลยนะคะ วันนี้ครูแป้งก็จะมาแนะนำการใช้ OfficialAccount นะคะ หรือ Line Ad นั่นเองที่อำนวยความสะดวกให้กับนักเรียนเนี่ยได้ดูคะแนนติดตามงานหรือว่าจะค้นหาสื่อต่างๆที่เกี่ยวกับภาษาไทยนะคะ ก็สามารถเข้ามาที่ OfficialAccount นี้ได้เลยนั่นนะคะ ก็คืออันนี้นะคะ เดี๋ยวครูแป้งจะแปะID ไว้ให้นะคะ แล้วก็สามารถแอดได้เลยเนาะ ทีนี้มารีวิวกันนิดนึงเนาะ อันนี้พอเหมือนแอดเพื่อนเข้ามามันก็จะประมาณนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ถ้าอยากจะดูเมนูก็มาที่คำว่ากำลังหาอะไรนะ ปิ้ง มันก็จะขึ้นมาว่ามีคลังสื่อตรวจสอบคะแนนแล้วก็แบบฝึกหัดนะคะ ถ้าเราอยากดูคลังสื่อเนี่ยก็คลิกเข้ามาก็จะเป็นคลิปวิดีโอของครูแป้งนั่นแหละที่ได้สอนนะ ก็จะประมาณนี้ ส่วนต่อมาเป็นในส่วนของตรวจสอบคะแนนรายบุคคล พอคลิกเข้ามาแล้วเนี่ย บางคนยังไม่ได้เพิ่มเพื่อนเจ้าบอทสกอร์เนี่ย ก็อาจจะต้องคลิกคำว่าเพิ่มเพื่อนก่อนนะคะ ถ้าอยากจะตรวจสอบคะแนนนะคะ อันนี้ครูแป้งขอยกตัวอย่างคนนี้แล้วกันนะ เกรียงสิทธิ์ เกรียงสิทธิ์ ขออนุญาตนะคะ เป็นคนแรกที่พิมพ์ชื่อเลยนะคะ ให้เราพิมพ์ชื่อ แล้วก็ขีดนะคะ ตามด้วยชั้นม.5/1 ปึ๊บนะคะ ก็รอสักแป๊บหนึ่งนี่มันก็จะขึ้นคะแนนให้ดูนะคะ อัปเดตคะแนนอีกทีก็น่าจะภายในสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆสามารถมาตามดูได้อีกเนาะ ตอนนี้ครูแป้งยังใส่100คะแนนเต็มไว้อยู่นะคะ หรืออีกคนนึงอีกคนนึง ก้องภพ 5/1 ปิ้ง ก้องภพเก่งมากเลย 5/1 ได้ 100 คะแนน <laughs> นะคะ ยังไม่ได้อัปเดตเนาะ ประมาณนี้สำหรับบอทสกอร์นะคะ ส่วนต่อมาเป็นในเรื่องของการติดตามแบบฝึกหัดที่ได้ใช้ในการเรียนการสอนในเทอมนี้เนาะ ตัวนี้เนี่ยครูแป้งจะอัปเดตตั้งแต่ตอนที่เรียนออนไลน์นะคะ ว่าเราเรียนอะไรไปแล้ว นี่ก็จะมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆได้เข้ามาติดตามว่าเอ้ยตัวเองยังไม่ได้ทำอันไหนนะคะ ก็สามารถทำแล้วก็ตามส่งได้นะคะ รีวิวประมาณนี้นะคะ จะได้ไม่ต้องทักมาถามครู แล้วครูก็จะชอบดองแชท ก็คุยกับ Official Line ของครูแล้วกันนะคะ วันนี้ก็ขอแนะนำการใช้งานเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย